วัดนินนาจิ หนึ่งในวัดมรดกโลกของเกียวโตที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ ซึ่งเป็นวัดหลักของศาสนาพุทธนิกายชินกร ที่ถูกค้นพบโดยองค์จักรพรรดิในสมัยนั้นในช่วงปี ค.ศ. 888 ที่แตกต่างจากที่อื่นๆนั้นก็เป็นเพราะมีสมาชิกของราชวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสมานานนับร้อยๆปี นั่นก็เป็นที่มาของอีกชื่อที่เรียกวัดนี้ว่า โอมุโระ Imperial Palace หากจะรวมๆดูแล้ววัดแห่งนี้มีอายุเป็นพันปีได้ ไม่เพียงแค่ความเก่าแก่เท่านั้นที่ดึงดูดใจ ช่วงฤดูใบไม้ผลิที่นี่ฮอตมากๆ จากการที่เป็นจุดชมใบซากุระที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ต้นซากุระของวัดนี้จะค่อนข้างบานช้ากว่าที่อื่นๆในแถบเดียวกัน อีกทั้งยังมีชื่อเสียงเรียกซากุระของที่นี่ว่า ต้นซากุระโอมุโระ ช่วงที่สามารถชมซากุระได้งดงามที่สุดก็ประมาณกลางเดือนเมษายนของทุกๆปี